สวัสดีค่ะ Welcome to another episode of Mommy Undefined กับเมย์นะคะ วันนี้เมย์จะมาพูดถึงการฝึกเด็กค่ะ ก็คือมีอะไรบ้างที่คนที่อเมริกาเนี่ยจะสอนให้ลูกๆเนี่ยทำเป็นและเข้าใจได้ก่อนที่เขาจะขึ้นอนุบาล 3 นั่นเองค่ะ หลายคนก็แบบ เอ๊ะ ทำไมอนุบาล 3 เพราะว่าที่เนี่ยการศึกษาภาคบังคับเนี่ยจะเริ่มจาก K ก็คือ Kindergarten นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วถึงจะไปป.1 ค่ะ แล้ว 3 อย่างนั้นจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกการฝึกความเข้าใจเรื่องความปลอดภัย การดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆนะคะ อย่างเช่น คาร์ซีท อย่างคาร์ซีทจริงๆอ่ะเราต้องฝึกลูกตั้งแต่ตอนเกิดเลยนะ ตอนเขากลับออกจากโรงพยาบาลนะคะ ตั้งแต่แบบเป็น baby 3 วัน 4 วันเงี้ย อันนั้นคือต้องเอาลูกเข้าคาร์ซีทเลย ซึ่งเมย์จะมีอีก episode นึงเกี่ยวกับการเลือกคาร์ซีทให้ลูกและการฝึกลูกนั่งคาร์ซีทค่ะ ตามเข้าไปดูในตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งคาร์ซีทเนี่ยอย่างที่เรารู้กันเนาะก็คือเป็นการดูแลความปลอดภัยของลูกในเวลาขับรถนั่นเองค่ะ อย่างเวลาเขานั่งรถโรงเรียนก็เหมือนกันหรือว่านั่งรถตู้ไปโรงเรียนเนี่ยก็จะต้องสอนลูกตลอดว่าให้คาดเข็มขัดตลอดเวลาถูกไหมถึงจะแบบนั่งแถวหลังก็ตาม ถึงจะอะไรก็ตามถึงจะแบบรถติดเบื่อแล้วนั่งนานแล้วอย่างเงี้ยยังไงก็บอกลูกว่าถอดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยยังไงก็ต้องมาอันดับหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะต้องสอนลูกไว้ว่ายังไงก็ต้องนั่งคาร์ซีทค่ะส่วนการนั่งคาร์ซีทพอเขาเริ่มโตเนี่ยเมย์ก็จะเริ่มฝึกลูกให้สามารถถอดคาร์ซีทได้ด้วยตัวเองค่ะ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราขับรถไปส่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่โรงเรียนที่เนี่ยก็จะคือจะมีการมีแถวที่ให้รถเนี่ยไปส่งแล้วก็จะให้เด็กเดินลง ซึ่งจะไม่อนุญาตให้พ่อแม่เนี่ยออกจากตัวรถมาแล้วก็มาช่วยลูกพาลูกลงไม่มีค่ะ ก็คือพ่อแม่จอดปุ๊บลูกจะต้องรู้จักวิธีการถอดเข็มขัดคาร์ซีทของตัวเอง แล้วก็เก็บกระเป๋าเอง ถือกระเป๋าเอง แล้วก็เดินลงจากรถไปอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้ขบวนรถส่งเนี่ยง่ายขึ้นเยอะด้วย ซึ่งเอาจริงๆอ่ะอย่างที่เมย์บอกนะว่า ลูกถอดคาร์ซีทเป็นก็จริง แต่ว่าก็ต้องสอนเขาว่าถึงจะถอดเป็น แต่ว่าระหว่างที่รถเคลื่อนตัว ระหว่างที่ยังไม่ได้เข้าที่จอดเนี่ย ยังไงก็ถอดออกมาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะคนละเรื่องกันเนาะ ก็คือฝึกให้ถอดเป็น ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่2ที่เมย์จะพูดในต่อไปนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องความปลอดภัยอีกเรื่องนึงก็คือการสอนลูกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ให้ทำยังไงได้บ้าง อย่างเช่นที่เนี่ยอาจจะมีแผ่นดินไหว มีสัญญาณฉุกเฉินดัง ให้ทำยังไงให้ลงไปหลบใต้โต๊ะ ใต้เตียง ให้อยู่ห่างจากกระจก อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแนวทางเนาะว่าถ้าอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไฟไหม้หรือเกิดอะไรขึ้นฉุกเฉินอะ มีวิธีการออกจากบ้านทางไหนได้บ้าง แล้วจะไปเจอแม่ที่ไหน แล้วก็ให้ลูกจำที่อยู่ที่บ้านจำชื่อแม่จำเบอร์โทรแม่ไว้อย่างเงี้ยค่ะ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยทั้งหมด ที่โรงเรียนเนี่ยก็จะทำเหมือนกันก็คือเขาจะมีระบบการฝึกที่เรียกว่า drill อ่ะก็คือที่ประเทศไทยก็มีใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่จะแบบทำกับผู้ใหญ่มากกว่าถ้าเกิดฉุกเฉินอันนี้ พนักงานในบริษัทจะต้องเดินออกทางฉุกเฉินตรงไหน แต่ว่า เด็กที่เนี่ยแค่ประถมหรือว่าจริงๆแค่อนุบาลนะโรงเรียนน้องเคนอ่ะเขาก็จะมีการฝึกเด็กแล้วไม่ใช่แค่สอนนะเขาจะมีการ ฝึกซ้อมกระบวนการอพยพในกรณีเหตุฉุกเฉินเนี่ยทุกเดือนเลยค่ะ อย่างต่ำเนี่ยเดือนละครั้งละฉุกเฉินว่าต้องตามครูไปต้องเข้าแถวยังไงต้องออกมายังไงถ้าสัญญาณ หนีไฟ ดังขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญที่คนที่เนี่ยให้ความสำคัญมากๆ อันดับหนึ่งเลยก็คือจะต้องสอนลูกเรื่องการดูแลรักษาความปลอดภัยให้ตัวเอง อีกอย่างหนึ่งที่คนที่เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยจะสอนลูกให้ทำให้เป็นให้ได้ก่อนที่จะเข้าป.1 หรือเข้าอนุบาล 3 ก็คือการช่วยเหลือตัวเองนั่นเองค่ะ เช่น แปรงฟัน อาบน้ำ แต่งตัว และแต่งตัวนี่คือทั้งถอดทั้งใส่เลยนะ ซึ่งจริงๆอ่ะตอนช่วงอนุบาล อนุบาล 1 อนุบาล 2อ่ะเป็นช่วงหลักๆเลยที่โรงเรียนอนุบาลอ่ะเขาจะโฟกัสเป็นหลักเลย ไม่ใช่การอ่านออกเขียนได้ แต่เป็นการว่า เด็กๆถอดกระดุมเป็นไหม ถอดซิปเป็นไหม ใส่เสื้อหนาวเป็นไหม ถอดรองเท้า ใส่รองเท้า เก็บจานหลังจากกิน อย่างเงี้ย หรือว่าเอาแก้วน้ำไปตักน้ำเอง เติมน้ำเองอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะ มันส่วนหนึ่งก็คือครูสอนใช่ไหม อีกส่วนหนึ่งก็คือสถานที่ต้องเอื้ออำนวยด้วย อย่างบ้านเนี่ยเมย์ก็จะมีเก้าอี้ตัวที่แบบ ไว้ให้ลูกเนี่ยเอามายืนต่อขาขึ้นมาได้ เวลาจะเอาน้ำหรือว่าอะไร ส่วนตู้อะไรหรือตู้ขนมเนี่ย ถ้าสมมุติเป็นไปได้เมย์ก็จะเอาไว้ตู้ต่ำๆ อย่างตู้เย็น ก็คืออะไรที่เป็นขนมลูกที่เป็นของกินลูกอ่ะ เมย์จะเอาไว้ในช่องที่ลูกสามารถหยิบจับเองได้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยคนที่อเมริกาให้ความสำคัญมากก็คือการรู้จักการช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ ในเรื่องง่ายๆ เรื่องที่สมควรจะทำเป็นอยู่แล้ว อย่างเช่น การไปเข้าห้องน้ำด้วยตัวเอง เข้าห้องน้ำเสร็จ ล้างมือออกมาใส่กางเกง เวลากินข้าวเสร็จเก็บจานให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นอีกอย่างที่คนให้นี่ให้ความสำคัญมากๆค่ะ แล้วที่บ้านเมย์ก็จะสอนแบบนั้นด้วยก็คือ เวลากินข้าวเสร็จใช่ไหมลูกจะต้องเป็นคนเก็บจานเอาไปไว้ตรงอ่างเอง แม่ถึงจะล้างให้ เวลาถอดเสื้อผ้าก็ต้องเอาผ้า ไปใส่ตะกร้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อย่างน้องเกณฑ์ไง4 ขวบบางทีแบบตรงไหนจะให้ช่วยเราก็จะช่วย แต่ว่าเวลาช่วยเนี่ยไม่ใช่แค่ช่วย เราจะช่วยไปแล้วก็จะสอนวิธีไปด้วยว่า เสื้อตัวนี้ต้องถอดแบบนี้นะอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบช่วยตลอดเวลายังไงเขาก็ทำไม่เป็นค่ะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพ่อแม่ก็คือต้องใจเย็น แล้วก็ค่อยๆฝึกให้ลูกทำให้ได้ เพราะว่าพอเขาทำได้แล้วเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมความมั่นใจในตัวเองด้วย อันนี้ก็สำคัญ พอเด็กเริ่มทำอะไรได้เองเยอะๆ เขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า อุ๊ย หนูทำเป็นนะ หนูทำได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันจะเข้าไป ส่งเสริมกันด้วยหมดอะเนาะเราก็สบายขึ้นใช่ไหมไม่ต้องไปแบบช่วยลูกทุกอย่างลูกก็ภูมิใจที่ได้ทำด้วยตัวเองด้วยแล้วตอนเช้าเนี่ยยิ่งรีบๆเนี่ย ยิ่งมีลูกหลายคนอย่างเมย์น่ะ ถ้ายิ่งเขาทำได้เยอะมันก็จะเสร็จไวขึ้นจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียนสายด้วยค่ะอย่างที่3ที่คนอเมริกาให้ความสำคัญมากๆก็คือการสอนให้เด็กๆรู้จัก ทำตามกฎ และ รู้จักการอยู่ร่วมกันค่ะซึ่งการทำตามกฎเช่นอะไร เช่นเวลา ไปที่ไหนก็ต้องรอคิวถูกไหมต่อคิวไม่มีการแซงแล้วก็ทำตามกฎเชื่อฟังคุณครูอย่างเงี้ยค่ะ การตรงต่อเวลาค่ะซึ่งที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันแล้วที่โรงเรียนก็จะเป็นใช่ไหมเวลาแบบไปโรงเรียนไปให้ตรงเวลานะเวลามีกิจกรรมอะไรก็ไปก่อนเวลาด้วยซ้ำค่ะซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆเขาจะฝึกให้เด็กรู้เลยว่าถ้าเวลานี้เป็นเวลาเก็บของก็ต้องเก็บของถ้าเวลานี้เป็นเวลากินข้าวก็คือ ผู้ใหญ่ก็จะลุกพาเด็กไปเลยไม่มีแบบเลท2นาที3นาทีไม่มีตรงเวลาก็คือตรงเวลาตามกฎตามตารางของโรงเรียนที่บ้านก็จะมีเหมือนกันก็คือ เลยกลายเป็นว่าเด็กๆเนี่ยก็จะปรับตัวง่ายขึ้นเวลาไปโรงเรียนเขาก็จะไม่รู้สึกว่าเอ๊ะ ที่บ้านทำไมปล่อยที่โรงเรียนทำไมแบบ มีกฎเคร่งครัดจังเลยไม่ใช่ถ้าทั้งที่บ้านทั้งพ่อแม่ที่โรงเรียนเนี่ยที่ไหนก็ตามผู้ใหญ่ทุกคนน่ะ ทำไปทางเดียวกันเด็กๆก็จะไม่รู้สึกว่ากฎมันเป็นอะไรที่แบบ ต้องแหกกฎละไม่ทำตามก็ได้อย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะที่โรงเรียนมีตารางใช่ไหมที่บ้านก็มี เวลานี้เวลากินเวลานี้เวลานอนเวลากินก็คือต้องมานั่งกินถูกไหมเวลานอนก็คืออ่ะต้องไปเตรียมตัวนอนอย่างนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ต้องมีกฎเช่นต้องแบ่งของนะต้องผลัดกันเล่นอะไรที่ทำได้ทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การ ทิ้งขยะให้ลงถังนั่นเองค่ะซึ่งที่บ้านเนี่ยเมย์ก็จะสอนเลยนะแบบ กินเนี่ยถ้าแม่เห็นเปลือกอะไรที่พื้นเนี่ยเป็นเรื่องแน่นอนเพราะฉะนั้นน่ะถ้ายังหาถังขยะไม่ได้ถ้าไม่ยื่นกลับมาให้แม่ ก็เอาใส่ในกระเป๋าตัวเองไปก่อนถูกไหมคือเราจะไม่มีการแบบ วางไปทั่วทิ้งไปทั่วแล้วไปตามเก็บทีหลังไม่มีก็คือจะมีที่ไว้ แบบทิ้งขยะไว้ก่อนเลยก่อนที่เราจะเจอถังขยะครั้งหน้าอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บ้านก็คือจะมีถังขยะที่เด็กๆสามารถเข้าถึงได้ไม่ต้องแบบอยู่ใกล้ๆตัวเลยจะได้รู้ว่าทิ้งตรงไหน แล้วก็มีเกิดความเป็นระเบียบของบ้านด้วยค่ะแม่ก็คือจะไม่มีการตามเก็บเวลาถอดเสื้อผ้าก็ต้องเอาไปใส่ในตะกร้าผ้าเพราะว่า เมย์ก็จะบอกว่าถ้าไม่อยู่ในตะกร้าผ้าแม่ไม่ซักและอันนี้ไม่ใช่แค่วัยรุ่นนะแบบวัยรุ่นชอบแบบกองไปทั่วใช่ไหมเมย์จะสอนลูกตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ตั้งแต่แบบน้องเคน 2-3 ขวบเนี่ยรู้ละถอดเสื้อผ้าปุ๊บต้องเอาไปใส่ตะกร้าเลยค่ะขยะต้องเอาไปใส่ที่ถังซึ่งจริงๆพวกนี้ถ้าฝึกตั้งแต่เขายังเล็กๆอ่ะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะแล้วเขาก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นกฎแต่จะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นปกติอยู่แล้วเป็นกิจวัตรอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะยิ่งมาสอนโตยิ่งยากเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเป็นกฎทำไมอยู่ดีๆมาบีบเขาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเริ่มได้เนี่ยคุณแม่เริ่มตั้งแต่แรกสุดเลยค่ะบางทีเด็กยังพูดไม่ได้อะไรไม่ได้นะโรงเรียนอนุบาลที่เนี่ยก็สอนเด็กแล้วโอ้มีขยะอยู่ในมือใช่ไหมทิ้งในกระป๋องนี้นะอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสิ่งที่สอนตั้งแต่แรกแล้วจนกระทั่งไปถึงตอนที่เขาเข้าการศึกษาพื้นฐานจะอนุบาล3จะป.1 เนี่ย ก็คือลูกจะสามารถทำอะไรอย่างนี้ได้แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่โรงเรียนเขาก็จะถามก่อนเลยว่าลูกๆเด็กๆเนี่ย ฝึกการทำตามกฎมาหรือเปล่าฝึกกันว่า เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยอะไรที่ห้ามก็คือต้องทำตามแต่ว่าจะไม่ได้สักแต่จะห้ามนะก็คือจะบอกเหตุผลว่าที่ห้ามทำแบบนี้เพราะอะไรก็คือจะเป็นการห้ามที่ให้เหตุผลของเด็กด้วยค่ะ แล้วเวลาเด็กถามเนี่ยก็จะต้องตอบได้อย่างเวลาเมย์จะตั้งกฎอะไรเงี้ย เมย์ก็จะคิดอยู่ตลอดว่าถ้าลูกถามว่าทำไมเราต้องตอบเหตุผลให้ได้ว่าทำไม ถ้าเหตุผลออกมาแค่เพราะว่าแม่บอกอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะ1ไม่ใช่เหตุผลที่ดี2กฎอันนั้นก็อาจจะไม่ใช่กฎที่ดีด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาผู้ใหญ่ตั้งกฎอ่ะก็ต้องมีเหตุผลให้เขาด้วยว่าทำไมถึงตั้งกฎแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ และนั่นคือ3อย่างที่คนอเมริกันให้ความสำคัญและพยายามสอนเด็กทุกคนให้ทำให้ได้ก่อนที่จะเข้า ระบบการศึกษาพื้นฐานจะเป็นอนุบาล3หรือจะเป็นป.1 อย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะให้เด็กทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีในโรงเรียนด้วยค่ะแล้วก็จะได้เอาเวลาไปโฟกัสกับการเรียนการอยู่กับเพื่อนการหาเพื่อนอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ